และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราคนต่อไป ได้แก่ กอน
ใส่แล้วก็แบบคิดสงสัยตัวเองว่าเมื่อก่อนเราแบบเฮ้ยเราแบกน้ำหนักขนาดนี้ไว้เหรอแล้วเราวิ่ง เราอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เข่าเราไม่ยิ่งแย่เหรอก็วันนี้ใส่ชุดโอไลท์ทำกิจกรรมก็ลองไปขึ้นลู่วิ่งดูวิ่งไม่ได้เลยต้องกลับไปเดินเหมือนช่วงแรกๆที่เข้ารายการนะครับแล้วก็มีใส่มาซ้อมเต้นท่าเต้น week นี้ก่อนจะเป็นแบบเน้นท่าขากระโดด กระโดดไม่ขึ้น <laughs> โปก่อนบอกว่ามันหนักนะครับโดดไม่ขึ้นจริงๆ ชุดโอไลท์ให้บทเรียนก็คือการเป็นคนอ้วนเนี่ยมันทำร้ายร่างกายตัวเองมากขนาดใส่แค่วันเดียวยังแบบ ปวดหลังปวดเข่าอ่ะภูมิใจมากที่เราลดลงไปตั้ง24 โลแล้วก็เทคนิคของกรก็ไม่ยากครับมีอดมื้อเย็นมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราคิดว่าเราลดน้ำหนักจนมันไม่ลงแล้ว ก็ต้องมีวันที่ให้รางวัลตัวเองก็คือกลับไปกินของที่อยากกินถ้าวันต่อไปเรากลับไปคุมเหมือนวันก่อนๆน้ำหนักมันก็จะลงกลับมาฮวบฮาบเหมือนเดิมและอีกอย่างหนึ่งคือก่อนชอบกินผลไม้สดครับอย่างแอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวแคลอรี่จะน้อยกว่าแอปเปิลแดงเพราะน้ำตาลน้อยกว่า ติดตามขอแอปเปิลลูก
อ่ะ
สวัสดีเพิ่งซื้อเหรอ
เปล่าฉันซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
จริง week นี้ไม่ได้มั่นใจว่าจะได้อันดับสูงๆครับแต่มั่นใจว่าจะส่งความสนุกถึงคนดูได้แน่นอนครับ
Hey, Hava, Nagila, Hava, Nagila, Hava, Nagila Venismecha. Hava, Nagila, Hava, Nagila, Hava, Nagila Venismecha. Hava Neranina, Hava Neranina, Hava Neranina Venismecha. Hava Neranina, Hava Neranina, Hava Neranina Venismecha.
ฮุรุวาฮีเบรบสเมียฮุรุวาฮีชอบต้องฮุรุวาฮี ค่ะ มันเป็นเพลงของประเทศอะไรนะกรณ์
อิสราเอลครับผม
อ๋อเฮ้ยเราได้ยินเพลงนี้บ่อยมากคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก็มีเนาะอะไรอย่างงี้อู้เต้นกันมันมากคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบโหเต้นยังได้มันอยู่และที่สำคัญคุณเป็นคนที่ไม่เคยได้ออกมาเป็น2คนสุดท้ายนั่นหมายถึงว่ากรเนี่ยเขามีวินัยในการลดน้ำหนักมากตอนใส่24กิโลเมื่อกี้เห็นเตะขาสูงได้ใช่ไหม
ไม่คืน
24กิโลเป็นไงใส่เข้าไป
ขาสั่น
เป็นไงโปเห็นไหมโดดไม่ได้เลยได้แค่เพียงแค่นี้24กิโลมันเคยอยู่กับเราอะกร
ครับ
คุณรู้สึกยังไงอะ
ก็รู้สึกแบบ เรา ไปแบกของที่ทำร้ายร่างกายเราขนาดนั้นไว้ทำไมต้องนาน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่น้ำหนักคุณลงและลดไปทีเดียว24กิโลเลยภายใน8สัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
ใช่
ผู้ชายคนนี้ทำได้แล้วขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนทำได้ถ้าคุณตั้งใจและคุณมีวินัยดีแบบที่ก่อนทำนะคะการเต้นของพวกเขาเป็นยังไงบ้างเอกกี้คะ
เพลงนี้เนี่ยพี่เอกมีความรู้สึกว่า มันต้องมีจริตนิดนึง นะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันต้องมีจริตนิดนึงเพราะว่าเพลงมันโอ้โหออกจะแหลนลี่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าก่อนนี้ความ smooth โอเคทุกอย่างมีนะครับดูแล้วก็สบายๆดูแล้วเราก็ยิ้มไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ตุ้ยล่ะคะ
สำหรับกรโชว์วันนี้ถ้าเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะดูแบบเนิบๆทั้งที่เพลงมันไม่ได้หนีกันนะกับ week นี้นะฮะแต่กรดูมีความสุขอะแล้วก็การเต้นของกรเนี่ยจะดูไม่ค่อยกังวลเรื่องท่าเต้นสักเท่าไหร่ทั้งที่มันก็เยอะอยู่นะผมถ้าเป็นผมไม่เต้นผมก็คงยากอะนึกออกไหมก็ทุกอย่างโอเคครับ week นี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่แอ๋หญิงค่ะ
Week นี้หญิงรู้สึกเหมือนพี่ตุ้ยคือทำได้ดีกว่า week ที่แล้ว ในส่วนที่เตะขาสูงก็เห็นเลยได้เลยว่ามีการส่งขึ้นไป push ตัวเองเอาพลังตัวเองขึ้นมา โดยรวมหญิงชอบนะ หญิงรู้สึกว่าดีกว่า week ที่แล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ มาถึงคะแนนกันบ้างแล้วค่ะคณะกรรมการคะ
วันนี้พี่เอกกี้ให้ 6 ครับ
7ครับ
7ค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคะแนนเฉลี่ยจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านที่ให้กรอยู่ที่ 6.7 คะแนนค่ะ มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้กรจะลดน้ำหนักไปได้เท่าไหร่เชิญค่ะ ก่อนนะคะน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ 96.8 กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ 94.6 กิโลกรัมลดลงไป 2.2 กิโลคิดเป็น 2.27% เมื่อรวมกับคะแนนการเต้นแล้วกรอยู่ที่ 8.97 คะแนนมาเป็นลำดับที่ 2 ค่ะ